ข่าวดีมาแล้ว ชาวนาเฮ คณะรัฐมนตรี อนุมัติแล้วช่วยชาวนา จ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2567/68 ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ชาวนาเฮ คณะรัฐมนตรี อนุมัติไร่ละ 1,000 บาท ช่วยชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือน คณะรัฐมนตรี วันที่ 3 ธันวาคม 2567 มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/68 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท จำนวน 4.61 ล้านครัวเรือน วงเงิน 38,578.19 ล้านบาท โดยกรมส่งเสริมการเกษตร จะนำข้อมูลรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการขึ้นทะเบียน ส่งให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินในอัตราไร่ละ 1,000 บาท โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ส่วนระยะเวลาจ่ายเงิน หลังจากที่คณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการธกส.มีมติเห็นชอบจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงกระตุ้นการใช้จ่ายในระดับเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งเป็นการเพิ่มการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจของประเทศต่อไป